ซื้อของมา นี่ ซื้อส้มมาจากร้านขวัญใจ ร้านหนุ่มพ่วงข้าง ถุงละยี่สิบ ยี่สิบ อ่า ถุงหนึ่งมีอยู่ ห้าลูก นี่ ซื้อมาเตรียมไว้ให้น้อง ไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> ที่ไม่พอวางเลย อันเนี้ยมะม่วง นี้ก็เหมือนกัน ซื้อมาเตรียมไว้กว่ากว่าจะสุกอะนะ กว่ามะม่วงจะสุก อันนี้ซื้อร้านผัก เอาวางข้างล่างก่อน เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้น้อง เมื่อกี้ล้างพื้น สำรวจก่อน นี่ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ เนาะ มะกรูดร่วงเยอะมาก เก็บใส่ถุงหมดแล้ว แขวนส้มให้ใหม่ มะม่วงลูกนู้นดิบ ข้าววิจ๋าจะหมดอ่ะ เห็นไหม มากินกันไอ้ฮือก็ไม่ค่อยมาละ นี่เปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> วันก่อน อันนี้เปลี่ยนเป็นมหาบัณฑิตแล้ว <laughs> อืม ก่อน ยกถุงข้าวมาก่อน ข้าวใกล้จะหมดแล้ว นี่ นี่ ข้างใน ข้างในเป็นอย่างนี้ นี่แหละ <laughs> แป๊บ เหลืออยู่ครึ่งถุง ตูดถุงแล้ว คราวหน้าออกจากบ้านก็ต้อง เอ่อ ต้องไปซื้อมาเพิ่ม สองกระสอบ พับแล้ว ต่อขั้นหน่อย นี่ ตักถ้วย น่าจะประมาณสักสิบเอ็ดถ้วยมั้ง แล้วแต่ว่าข้าวเหลือเยอะเหลือน้อย อันนี้ให้ของแห้งนะ <laughs> สมัยยายให้ของเปียก <laughs> ยายเลี้ยงนกพิราบ <laughs> นานมาแล้ว <laughs> แม่เล่าให้ฟัง ยาย ยายโดนฟ้องด้วย <laughs> ยายโดนฟ้องไปขึ้นศาล <laughs> ไปขึ้นศาลไม่ยอมไป ให้ตาไปแทน <laughs> โอ๊ย นั่นสิ กี่ กี่ถ้วยแล้วไม่รู้ กี่ถ้วยแล้วไม่รู้ เดี๋ยวต้องดึงไอ้ถาดข้างรองข้างล่างออกด้วย เพราะว่ามันมีเศษข้าวตก เศษข้าวตกแล้วก็ เดี๋ยวให้ฮือมาเก็บ แล้วให้วิจ๋ามาเก็บ เนี่ย มีให้กินเยอะก็กินทิ้งกินขว้าง โอ้ย หลายเที่ยวแล้วเนี่ย หลายตักแล้วเนี่ย สิบกว่าตักแล้วเนี่ย แต่ตักไม่ได้พูนอะนะ ไม่ได้เต็มถ้วยเท่าไหร่ อืม นี่ อ่า ได้ละ เปาะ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  <laughs> ต้อง ต้องเอาอะไรทับไว้ ต้องเอาอะไรพิงไว้ ไม่ได้อะ ต้องใส่ล็อก <laughs> ต้องใส่ล็อกไว้ เรียบร้อย โอ้เบาขึ้นเยอะเลย เก็บไว้ในตุ่ม ไม่ค่อยเป็นมอดเท่าไหร่ เนี่ย แต่ถ้าปิดฝาไม่ดีนะ ไอ้ฮือลงนะนะ ไอ้ฮือลงมานะเนี่ย ได้ยินเสียงเวียกเวียกแล้ว รู้แล้ว ฉันจะไปทำเวียกอ่ะ <laughs> หนูบ้านนู้น เออ เขาปลูกกุหลาบสวยๆ ทำใจไม่ได้อ่ะ ต้องมาคอยดูแลกินไม่ได้ สวยแต่รูป ไม่อร่อย <laughs> แล้วแต่ชอบแต่คนนะ แต่เราไม่ค่อยชอบ ล้างมือก่อน เสร็จแล้วก็มาตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะ แล้วตามด้วยกาแฟ นี่ร้อนๆกาแฟดำ ขอไม่เข้มนะวันเนี้ย <laughs> จะกินเสร็จแล้วจะไปนอน นี่ อ่า ข้าวเหนียวมูน ธัญพืช เนี่ย หวานนิดหน่อย ที่แรกมันมี มันมีกลอยด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มี เนี่ย มีฟักทอง นี่ ฟักทอง ชิ้นนี้เลย ฟักทอง แล้วก็มันส้ม แล้วก็มันม่วง ชิ้นหน้านี่ก็น่าจะฟักทอง อันนี้แปะก๊วย แม้แล้วก็มีงาโรย นี่แหละ อันเนี้ยยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ก็อร่อยนะ เพราะ เอ่อ ก็สมกับราคานะ <laughs> เอ่อ แล้วก็ทีเนี้ยก็ต้มถั่วไว้ อุ๊ย ลืม เดี๋ยวไปเอามาก่อน เดี๋ยวไปเอาถั่วก่อน ไปเอาถั่วก่อน โอ้ย หายร้อนแล้วมั้งเนี่ย กาแฟ โอ้ ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ ไปเอาถั่วแป๊บ มาแล้ว นี่ ถั่ว ถั่วแดง ถั่วแดงหลวงอะ่ะ โอ้ย ต้มนานมากเลย เดี๋ยวต้องไปหาวิธีต้มก่อน ใช้เวลานานมากเลย แล้วต้มหลายรอบด้วย เทน้ำทิ้งก็ต้ม เทน้ำทิ้งก็ต้มอ่ะ เหมือนค่อยๆตุ๋นอ่ะ อืม อันนี้ฟูนะ ฟู อืม แต่ว่าที่เขาขายอ่ะ ทำไมมันเปลือกบางแล้วมันแดงอ่ะ แปลก มันฟูมากๆเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่ฟู ไม่ฟูเป็นแป้งแบบ เออ ยังเป็นแป้ง บอกไม่ถูก มันไม่เหนียวอะ เออ มันเป็นแป้งแบบไม่เหนียวอะ อืม อืม อร่อย นานกินที อันนี้ต้ม ต้มไว้ให้ ให้แม่เขากิน ไม่เช้าก็เย็น เพราะว่าเขาต้องทานยา จะไม่ค่อยตอนนี้ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกินข้าวมื้อเดียว กินข้าวมื้อเดียวตอนเช้าอาจจะมีกล้วยมีผลไม้อะไรอย่างเงี้ย อืมอันนี้ก็ตอนเย็นตอนเช้านิดหน่อยแล้วแต่มีผักต้ม ผักต้มเพิ่งหมดไปมีกระเจี๊ยบมีมะเขือ ถั่วพูบ้างมะเขือพวง เอ่อดอกข้าวโพด อะไรอีกอะ แล้วแต่ที่จะมีอะนะที่จะสรรหามีอะนะ มาแล้ว ข้างบ้านก็มาครบแล้ว มาทำงานกันหมดแล้ว <laughs> อะไรวันนี้เธอมาทำอะไร วันนี้เธอมาทำอะไรกทมกทม ท่ออะไรอ่ะ เฮ้ยต้องไปเผือกหน่อย ไม่ได้หรอก ท่ออะไรฮะ ท่อน้ำตันเหรอ อืมแปลก แม่ผู้ใหญ่ก็มาทำงาน ช่วงนี้แม่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยอยากเอือก ฝนตกไม่อยากออกนอกบ้าน อืม ได้ยินเสียงกระรอกเรียกลูกไหม เวียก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 อ่ะ น่ะ เวลาเขา เอากิ่งไม้ไปทำรังอ่ะ กินกับกินข้าวมื้อเดียวกับข้าวต้องหลายอย่างอยู่นะ งั้นสองสามอย่างอ่ะมีโปรตีนมีผักมีเออให้ครบอ่ะ เออ <laughs> อาหารหลักห้าหมู่ประมาณนั้น อาจจะมีรั่วบ้างไม่ได้เคร่ง <laughs> อาจจะมีรั่วบ้างไม่ได้เคร่ง ไม่ได้เคร่งเลย น่าจะซื้อมังคุดอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ไม่ไหววันนี้ซื้อกล้วยดิบมาอีก กล้วยดิบมาอีกสามหวีมะม่วงอีกสามถุง ส้มอีก ส้มอีกห้าถุง แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เออแล้วมีผักอีกมีมะเขือยาว ซุปเปอร์แก๊งมาแล้ว รู้จริงๆเลยเพิ่งเติมกล้วยน้ำว้าให้ กล้วยอะมาแขวนไว้ข้างนอกอะนะ มันแกะกินเองได้หมดเลย <laughs> อืมจะเรียกทำไมเนาะ <coughs> ใจคอไม่ดี ถ้ามัน เรียกอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันค่าสายตากันมันห่างกันอะ แม่ลูกอย่างเงี้ยเรียกหากัน อืม ชิวๆโอ้ยวิภามา วิภามามืดเมื่อวานก็มืดไม่มีแดดสองสามวันนะมั้ง สองวันสามวันเออ เนี่ยวิภามา ต่อไปอ่ะ พายุลูกต่อไปไม่รู้ว่าชื่อรัง เอ่อ วิภานะ วิภาแล้วก็วดีหรือเปล่า อีกลูกหนึ่งชื่อวดีหรือเปล่า อีกลูกต่อไปก็คงเป็นรังสิตอ่ะ <laughs> วิภาวดีรังสิต เออ <laughs> มุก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  <laughs> คิดอยู่ นะ มันร้องเบี้ยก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 อ่ะ วันก่อนก็มาร้องนะ ตัวสีน้ำตาลตัวน้อยๆ ตัวใหม่เลย มันตัวเก่าไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้ส้มมันเอาไปกินหรือเปล่า เออ ส้มไม่มา สามสี่ วันละ วันก่อนมาฝนก็ตก ฝนตกแล้วทีนี้ก็มีรถเข็นอยู่คันนึง ก็พาเขาไปนอนไว้ในรถ เขาก็คงคิดว่า เอ้ย เมื่อไหร่จะมา เดินตามมา เดินตามมา แม่เขาเรียกว่า อ่ะ ส้มมา ส้มมาเรียกแล้ว มันเดินผ่านประตูให้แม่เขาเห็นน่ะ <laughs> มันร้าย ส้มอ่ะ มันรู้มากจะตาย เออ รู้มาก ไม่ใช่ไม่รู้ กลัวไหมก็กลัวแหละ มัน เพราะว่ามันก็คงรู้ว่าแม่เขาลุกไม่ทัน <laughs> ตอนนี้เห็ดออก ขอนไม้น่ะ เห็ดหูหนูเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เห็ดขาวๆ แปลกอะ ไม่กล้ากินหรอก เพราะว่ามันมีพวก เนี่ย เวลานกมากินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ขี้ลงอย่างเงี้ย แล้วก็เศษเปลือกกล้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ บางทีก็เป็นเศษอาหารบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้กทมเขาอะไรรณรงค์ เอ่อ ลดการเทรวม เอ่อ เขาลงมีการลงทะเบียนด้วยนะ เราก็ไม่ลงหรอก เดือนละยี่สิบบาท เดือนละยี่สิบบาท ปีหนึ่งสองร้อยสี่สิบบาท เขาจะมาเก็บหน้าบ้าน เขาจะเดิน เขาจะเดินมาเก็บหน้าบ้านเลยกทม แต่เขาจะมีเครื่องแบบเหมือน เหมือนปริ้นใบเสร็จให้นะ แล้วก็ส่งเข้าส่วนกลางเลย ยอดเงินมันต้องกระทบกันมั้ง น่าจะประมาณนั้น ร้อน กาแฟร้อน เนาะ ก็ไม่ได้กินกาแฟเย็น <laughs> ก็ไม่ต้องกินกาแฟเย็นอีก ไม่ได้กินกาแฟเย็น ร้องไกลๆอ่ะ ร้องตรงไหนอ่ะ มันจะไปร้องไปทางนู้นอ่ะ ฮะ ไม่รู้จะมีอะไรกินหรือเปล่า เมื่อวานแขวนมะม่วงไว้ลูกนึงกินแค่ กินแค่ด้านเดียวอ่ะ ด้านเดียวแล้วก็วันนี้อ่ะ เหมือนเขาจะมาแต่เช้าอ่ะ เมื่อวานก็ฝนก็แบบพรำๆ พรำๆทั้งวันอ่ะ ฝนอ่ะ แล้วก็มืดแล้วก็พรำๆสลับกัน มีเมฆ ไปเรียกไอ้ส้มที่บ้านก็ไม่เจอ บางทีมันหายไปหลายๆวันอย่างเงี้ย ก็คิดถึงมัน แต่บางวันก็มาติดๆกัน หรือว่ามันมาก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นมันไม่ให้ บางทีมันไม่ให้จับมันไม่ใกล้เลยนะ บางทีเห็นแม่บอกว่าเออมันมาแต่เช้า มันมาแต่เช้าแล้วไอ้ส้มอ่ะ มันก็เดินอ้อมไปแล้วมันเดินแบบเลี่ยงๆบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ยอมเข้าอ่ะ เออ แปลก บางทีก็มันแล้วแต่อารมณ์มันเนาะ บางทีก็เฟ้นแบบเฟ้นแบบสุดเหวี่ยงอ่ะ เออ ไม่กัดไม่อะไรให้อุ้ม ให้อุ้ม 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 ให้ ให้เฟีย อย่าเสียงดัง <laughs> อย่าเสียงดัง ว่าเฟียแมว <laughs> เดี๋ยวโดนดุ <laughs> ชอบมากเลย ข้างนอก เออ เขาก็มีร้านใหม่มา แต่ของมัน ไม่รู้ดิ ถ้าร้าน ถ้าร้านใหม่อ่ะ มันต้อง มันต้องยืนยาวอ่ะ แปลก นินทาวนินทาวก็เหมือนกัน อย่างน้อยต้องยืนยาวหกเดือน หกเดือนก็ต้องมีทุนหมุนเวียนนะ ไหนก็ค่าที่อีกแพงมาก ซุปเปอร์แก๊ง ไอ้เผือกมีไหนอะฮะ พาไอ้เผือกมาโชว์ตัวหน่อย ไม่เห็นเลย มันอุ้มไปไหนแล้วไม่รู้ จอก นะ ยุงเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำจัดก่อน หลายรอบแล้วนะ มันหลบ มันหลบ มันรู้ดี อืม <laughs> มันแอบขากล้อง แล้วเวลามานั่งเช้าๆนะ มดดำก็มาละ <laughs> บางวันก็นั่ง บางวันก็ไม่นั่ง เอา เอาอีแมงมุมไปปล่อยข้างนอก มันกลับบ้านถูกอ่ะ <laughs> อาทิตย์นึงอ่ะ ผอมเพรียว <laughs> จากสีดำก็เป็นสีขาว มันเป็นตัวทายตัวแทนหรือว่าตัวใหม่ก็ไม่รู้ เออ เอามาปล่อยสองรอบ กลับไปสองรอบ ตอนนี้ อ่ะ เอา เอาอยู่ไป เอา เอามือให้เกาะอ่ะ มันก็ มันไม่เกาะแฮะ มันก็ไม่ได้กลัว <laughs> มันก็มาอยู่ในบ้าน เดินต๊ะแต๊ะต๊ะแต๊ะกระโดดจ้อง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  อืม อืม เขาไปทำอะไรเนาะ เขามาดูดท่อเหรอ เขาน่าจะมาดูดท่อระบาย เออ ดูดโคลนดูดอะไรอย่างเงี้ย เพราะบ้านข้างในเขา เขา เออ เขา เขาค่อนข้างเป็น ที่จะจัดการกับ เรื่องพวกนี้ได้ หวานไม่มากอะนะ ก็ดีนะ กินหลายอย่าง บางทีเรา เหมือนขาดสารอาหารอะ ต้องกิน กินเยอะไม่ได้ กินนิดๆหน่อยๆ นู่นนิดนี่หน่อย แต่ว่าให้ อย่างก็บอกกินหลากหลาย กินหลากหลาย ก็ต้องประมาณนี้แหละ ไม่งั้นไอ้พวกธัญพืช กินนิดหน่อย อันนี้ไม่หวานเลยนะ แต่ขนาดไม่หวานยังไงมันใส่น้ำตาลเยอะอะ เยอะมาก กว่ามันจะได้หวานขนาดเนี้ย คือแบบระดับความหวานนะนะ ไม่ได้หวานบาดคอ ไม่ได้หวานแบบ รู้สึกว่า หวานนิดเดียวเอง อืม อืม นุ่ม นุ่มทุกอย่าง อ่ะ วิจ๋ามาแล้วเหรอคะ อืม วิจ๋ามาแล้ว วิจ๋ามาแล้ว หืม ทำไมมาช้าจังเลย วิจ๋ากินข้าว โอ้ ลืมดึงถาดออกมาให้ เติมข้าวให้แล้วเร็ว ลงมากินนะ ไม่ได้นั่งป้อเลย เห็นในเฟซมีคนเอามาโพสต์ คนที่ชอบไปดักนกอะ แล้วก็เวลาเขา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีลูก มี มีไข่กันตอนไหนอะ เออ เขามีลูก มีลูก มีอะไรอย่างเงี้ย ไปดักเอาพ่อแม่เขาไป เอาทิ้งลูกแล้วตายหลัง อืม น่าสงสาร นั่นน่ะ บางคนก็ไม่คิดนะ อืม บางคนก็ไม่คิด พี่จ๋า สงสัยต้องตั้งกล้องดูกระรอกแล้วเนี่ย กระรอกว่ากระรอกจะมาไหม มาตอนไหน เป็นห่วง สายไฟมันเปียกอะ ไฟมันรั่ว ไฟมันอาจจะช็อตได้ เคยเห็น เอ่อ ตัวสีเทา มันเหมือนกำลังจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจากเส้นบนไปเส้นล่างอย่างเงี้ย มันคาบเกี่ยวกัน มันสองสายอะ มันเหมือนเหมือนแบบกำลังจะยืดไปจับอย่างเงี้ย ไฟดูดละ แห้งคาเลย เสาไฟอะ เวลาฝนตกต้องเดินก็ต้องระวัง อย่าไปใกล้มันมาก เราไม่รู้หรอก เหมือนพวกสายเคเบิลอย่างเงี้ย บางทีมันมีน้ำมีอะไรเดี๋ยวเสา เสาไฟ ไฟมันรั่วมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีระยะใช่ไหม ถึงแม้สายไฟอะ สายไฟเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราเข้าไปในระยะมันอะ มันไม่ใช่ว่าจับแล้วมันจะดูดนะ มันคือมันมีระยะที่มัน มีระยะห่างที่มันจะ spark เรา มันดูดเราได้อะ พอมันดูดเราปุ๊บมันดึงเข้าไปเลยอะ อืม ทำไม มองอะไรจ๊ะพี่จ๋า <laughs> ฮะ เอียงหน้าเอียงคอเลย <laughs> ไม่ได้มานั่งเฝ้าหลายวันนี่คือแบบว่า พอเห็นเปิดประตูออกมาแล้วก็หันหลังกลับ หันหลังกลับแล้วก็ทำเป็นแบบเฉยๆ เอ่อ เหยียดแข้งเหยียดขาออกกำลังกาย คือถ้าเราไปใกล้คือแบบบินพึบไป <laughs> บินพึบหายเลย มาค่ะพี่จ๋า พี่จ๋ากินข้าวนะ มาเร็วมาเร็ว ยอดมะม่วงแตกอีกแล้ว ไม่กี่วันเองนะ ไอ้ที่ไม่อยาก ไม่อยากให้แตกนี่แตกจัง เออ ยอดไอ้มะกรูดทางนู้นแตกแล้ว ที่เขา ให้เขาตัดไปอ่ะ แล้วก็ให้ข้างบ้านเขาไป เขาบอกเขาเอาไปชงน้ำกินใบมันอ่ะ ในช่วงนี้โหมหน่อย บีบมะกรูด ต้องช่วยกันกินหน่อย เสียดาย อะไรอีกอะ ถึงคิวแล้วเหรอ ตัดต้นไม้อะ อะไร อันนี้มันตัดต้นไม้ใหญ่นะ เสียงแบบเนี้ย เสียงแป๊ะๆใหญ่ๆเนี่ย เอ้า <laughs> ถึงกับหันหลังเลยเหรอ พี่จอร์จจุงเฉยๆ เออ <laughs> หันกลับแล้ว <laughs> มันร้ายนะวีเนี่ย <laughs> มันร้ายนะ ไปแล้วไปแล้ว รีบกินกาแฟดีกว่า เดี๋ยวไปเผือก เผือกข้างบ้านดีกว่า น้ำอะไรก็เปลี่ยนให้แล้วเนี่ย อ่างเติมน้ำ โอ้ วาง วางอ่าง หนีศูนย์ <laughs> มันเอ็น เอ็นมาทางนี้มากเกินไป เดี๋ยวต้องขยับไปทางนู้น แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกว่าฐานมันกว้าง มันมีแบบขอบบานอีกทีนึง <laughs> วางหนีศูนย์ ไปละ บ๊ายบาย ลันลากับ กาแฟ เมาส์มอย ว้า วิภา แล้วก็วดี แล้วก็รังสิต ใช่ไหม มันต้องเป็นประมาณนี้นะ <laughs> บ๊ายบาย